เวลาลงเลยงานเยอะค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้เหนื่อยกับงานจังเลย ลงคลิปมันก็ต้องไปเยี่ยมบ้านเพื่อนด้วยเนาะ เราไม่มีเวลาเลยช่วงเนี้ย ร่างกายก็ไม่ค่อยดี งานให้พี่มาร์คก่อน ไม่มีงานลง อันนี้ก็จะบ่าย 3แล้ว อีกแป๊บหนึ่งเราก็ได้ข่าวดีกันละ ขอให้ร่ำให้รวยทุกคนนะคะ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ไม่ได้หวังอะไรมากมาย แต่ถ้าได้มากก็ดี แกะเสร็จแล้วค่ะปู สวัสดีตอนบ่ายๆ ค่ะเพื่อนๆ มาแกะปูกันค่ะ แกะปูไว้ตำส้มตำค่ะ ปูเค็ม เต็มถุงเลยค่ะเพื่อนๆ มัน อันนี้ก็จะบ่าย 3แล้ว อีกแป๊บหนึ่งเราก็ได้ข่าวดีกันละ ขอให้ร่ำให้รวยทุกคนนะคะ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ งานให้พี่มาร์คก่อน ไม่มีงานลง ง่วงทำอะไรไม่ได้เลย อยากหลับอย่างเดียวเลย หมดเรี่ยวหมดแรงเลยกินยาเข้าไป เห็นไหมคะเพื่อนๆ สนใจไหม อันนี้ก็คืองานนะคะ งานอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่เราก็กำลังส่งงานพี่มาร์คอยู่เนาะ ส่งไปเลยค่ะ คลิปนี้ก็ต้องแค่นี้แล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไปล้างมือก่อน มือเหม็นค่ะ แกะปูเสร็จแล้วมันเหม็น โอเค สวัสดีนะคะ <laughs> มากินส้มตำด้วยกันค่ะ ปูเค็มงานให้พี่มาร์คก่อน ไม่มีงานลง ดูอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่ขี้โรคมากเลย นิ้วก็ล็อก ปวดงอไม่ได้ ก็พยายามแช่น้ำอุ่นทุกเช้า กินยาด้วย กินยาแล้วก็ บางวันก็ยังไม่ได้ตอบหรอก หลับก่อน ทบไปเรื่อยๆ มีเวลาตอบ <laughs> โอ้ย เพื่อนๆ ทำเป็นคลิปหน่อย ไม่มีคลิปให้เพื่อนๆ ดูแล้วเนี่ย ไม่มีคลิปลงคลิปยาว มีแต่ภาพนิ่งค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยมีเนาะ ไม่ตำส้มตำเพื่อนๆ อยากกินไหมคะ แกะไว้รอเพื่อนๆ เนาะ เพื่อนๆ มาเยี่ยมบ้านจะได้ตำส้มตำให้กิน บางวันก็ยังไม่ได้ตอบหรอก หลับก่อน ทบไปเรื่อยๆ มีเวลาตอบ <laughs> โอ้ย เพื่อนๆ ทำเป็นคลิปหน่อย ไม่มีคลิปให้เพื่อนๆ ดูแล้วเนี่ย ไม่มีคลิปลงคลิปยาว มีแต่ภาพนิ่งค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยมีใส่ข้าวเหนียวแล้ว เดี๋ยวถ่ายข้าวเหนียวให้เพื่อนๆ ดู อยากกินข้าวเหนียวมาเอานะคะ <laughs> มากินส้มตำด้วยกันค่ะ ปูเค็ม บางวันก็ยังไม่ได้ตอบหรอก หลับก่อน ทบไปเรื่อยๆ มีเวลาตอบ <laughs> โอ้ย เพื่อนๆ อะไรมั่งหลายอย่าง งานเราเยอะค่ะ แกะปูเสร็จก็จะได้ดู มาแกะปูกันค่ะ แกะปูไว้ตำส้มตำนะคะ ใครสนใจมาเอาไปตำส้มตำนะคะ มีเยอะเลยค่ะ อันนี้ก็คืองานนะคะ งานอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่เราก็กำลังส่งงานพี่มาร์กอยู่เนาะ เช้ามาก็รีบลงแล้วก็รีบไปตลาดค่ะ กลางคืนนั่นแหละจะมาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆให้ ตอบคอมเมนต์รอบดึกทีเดียวนะคะ ค่ะ ปูเค็ม แกะเอากระดองมันออกค่ะ ไม่ใช่ปูนา ถ้าปูนาบ้านเรามันจะ <laughs> มากินส้มตำด้วยกันค่ะ ปูเค็ม เช้ามาก็รีบลงแล้วก็รีบไปตลาดค่ะ กลางคืนนั่นแหละจะมาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆให้ ตอบคอมเมนต์รอบดึกทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ต้องง่วงทำอะไรไม่ได้เลยอยากหลับอย่างเดียวเลย หมดเรี่ยวหมดแรงเลยกินยาเข้าไป เห็นไหมคะเพื่อนๆสนใจไหมอร่อยเนาะแต่อันนี้มันเป็นปูทะเลค่ะ จะเรียกปูอะไรอะเรียกไม่ถูกเหมือนกัน ไม่ใส่ส้มตำค่ะ ดูอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่ขี้โรคมากเลย นิ้วก็ล็อกปวดงอไม่ได้ ก็พยายามแช่น้ำอุ่นทุกเช้า กินยาด้วยกินยาแล้วก็2 ตัว 3 ตัวท้าย อยากได้เหมือนกันแหละ ไม่มีอะไรให้หวังนะตอนนี้ หวังกับ บางวันก็ยังไม่ได้ตอบหรอกหลับก่อน ทบไปเรื่อยๆ มีเวลาตอบ <laughs> เพื่อนๆดูอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่ขี้โรคมากเลย นิ้วก็ล็อกปวดงอไม่ได้ ก็พยายามแช่น้ำอุ่นทุกเช้า กินยาด้วยกินยาแล้วก็ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ต้องแค่นี้แล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไปล้างมือก่อน มือเหม็นค่ะ แกะปูเสร็จแล้วมันเหม็นโอเคสวัสดีนะคะ ง่วงทำอะไรไม่ได้เลยอยากหลับอย่างเดียวเลย หมดเรี่ยวหมดแรงเลยกินยาเข้าไป เห็นไหมคะเพื่อนๆสนใจไหมโรคกับลาบเนี่ยแหละ น่าจะได้อยู่นะคิดว่า <laughs> พอได้กินได้ใช้ก็โอเคแล้วเนาะ อันนี้ก็จะบ่าย 3แล้วอีกแป๊บหนึ่งเราก็ได้ข่าวดีกันละขอให้ร่ำให้รวยทุกคนนะคะเฮงๆปังๆค่ะ งานให้พี่มาร์กก่อน ไม่มีงานลง อร่อยเนาะแต่อันนี้มันเป็นปูทะเลค่ะ เขาเรียกปูอะไรอะเรียกไม่ถูกเหมือนกัน ไม่ใส่ส้มตำค่ะ ดีตอนบ่ายๆค่ะเพื่อนๆมาแกะปูกันค่ะ แกะปูไว้ตำส้มตำค่ะปูเค็ม เต็มถุงเลยค่ะเพื่อนๆมาช่วงเนี้ย ร่างกายก็ไม่ค่อยดี อะไรมั่งหลายอย่าง งานเราเยอะค่ะ แกะปูเสร็จก็จะได้ อันนี้ก็จะบ่าย 3แล้วอีกแป๊บหนึ่งเราก็ได้ข่าวดีกันละขอให้ร่ำให้รวยทุกคนนะคะเฮงๆปังๆค่ะ ดูอุดมสมบูรณ์นะคะแต่ขี้โรคมากเลย นิ้วก็ล็อกปวดงอไม่ได้ ก็พยายามแช่น้ำอุ่นทุกเช้ากินยาด้วยกินยาแล้วก็วันนี้แดดร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ ปูเค็มค่ะปูเค็ม แกะเอากระดองมันออกค่ะปูเค็ม แกะเอากระดองมันออกค่ะ ไม่ใช่ปูนาถ้าปูนาบ้านเรามันจะเวลาลงเลยงานเยอะค่ะเพื่อนๆช่วงนี้เหนื่อยกับงานจังเลย ลงคลิปมันก็ต้องไปเยี่ยมบ้านเพื่อนด้วยเนาะเราไม่มีเวลาเลย เช้ามาก็รีบลงแล้วก็รีบไปตลาดค่ะกลางคืนนั่นแหละจะมาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆให้ ตอบคอมเมนต์รอบดึกทีเดียวนะคะไม่ได้หวังอะไรมากมายแต่ถ้าได้มากก็ดี แกะเสร็จแล้วค่ะปู ไม่ได้หวังอะไรมากมายแต่ถ้าได้มากก็ดี แกะเสร็จแล้วค่ะปู ดูอุดมสมบูรณ์นะคะแต่ขี้โรคมากเลย นิ้วก็ล็อกปวดงอไม่ได้ ก็พยายามแช่น้ำอุ่นทุกเช้ากินยาด้วยกินยาแล้วก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะบ้านไหนที่ยังไม่ได้ไปเยี่ยมอ่ะรอก่อนนะคะเดี๋ยวไปค่ะ ทำงานคนเดียวมันก็จะยุ่งๆหน่อยไม่รู้จะทำง่วงทำอะไรไม่ได้เลยอยากหลับอย่างเดียวเลย หมดเรี่ยวหมดแรงเลยกินยาเข้าไป เห็นไหมคะเพื่อนๆสนใจไหมใส่ข้าวเหนียวแล้วเดี๋ยวถ่ายข้าวเหนียวให้เพื่อนๆดูอยากกินมาข้าวเหนียวมาเอานะคะ ค่ะ ใครสนใจมาเอาไปตำส้มตำนะคะ มีเยอะเลยค่ะ วันนี้แดดร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ ปูเค็มค่ะปูเค็ม แกะเอากระดองมันออกนะคะ ใครสนใจมาเอาไปตำส้มตำนะคะ มีเยอะเลยค่ะ มีเวลาลงเลยงานเยอะค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้เหนื่อยกับงานจังเลย ลงคลิปมันก็ต้องไปเยี่ยมบ้านเพื่อนด้วยเนาะ เราไม่มีเวลาเลย โชคกับลาภเนี่ยแหละ น่าจะได้อยู่นะคิดว่า <laughs> พอได้กินได้ใช้ก็โอเคแล้วเนาะ ค่ะ ใครสนใจมาเอาไปตำส้มตำนะคะ มีเยอะเลยค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ต้องง่วงทำอะไรไม่ได้เลย อยากหลับอย่างเดียวเลย หมดเรี่ยวหมดแรงเลยกินยาเข้าไป เห็นไหมคะเพื่อนๆ สนใจไหม <laughs> มากินส้มตำด้วยกันค่ะ ปูเค็มดูอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่ขี้โรคมากเลย นิ้วก็ล็อกปวดงอไม่ได้